สวัสดีครับ ไอ้บุญเรืองใจเปงนะครับวันนี้ผมนายสมพลแสนคำเกษตรจังหวัดรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาแอวมาดูสวนนะครับ อของไอ้เรืองที่ว่าเรามีการพัฒนาการปลูกลำไยแบบแผนใหม่เพราะว่าจังหวัดเชียงใหม่เขาเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการปลูกลำไยเขาจะปลูกลำไยแบบเดิมแบบสวนหลังบ้านกันแต่เอามาที่อำเภอพร้าวเนี่ยซึ่งอำเภอพร้าวเนี่ยเป็นอำเภอที่ว่ามีการผลิตลำไยเป็นอันดับที่สองของจังหวัดเชียงใหม่รองจากจอมทองที่ว่าคุณภาพดีนะครับเพราะว่าลำไยป้าวนะเป็นลำไยที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่แล้ววันนี้ก็มาเจอไอ้บุญเรืองเป็นซึ่งเป็นเกษตรกรหัวไวใจสู้ที่มีการปรับปรุงพัฒนาทำลำไยในระบบชิดต้นเตี้ยนะครับการดูแลรักษาง่ายตัดแต่งกิ่งง่ายการดูบำรุงคุณภาพก็ดีนะครับเพราะว่าไอ้ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนอกมาใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชนะครับอันเนี้ยผมคิดว่าผมจะพาพี่น้องเกษตรกรของจังหวัดเชียงใหม่ที่ว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการปลูกลำไยให้มาดูสวนเนี่ยเป็นตัวอย่างมันก็มีหลายสวนนะครับอันแบบที่ว่าต้นสูงตัดแต่งกิ่งก็มีแต่เนี้ยปลูกระบบชิดต้นเตี้ยมันทำให้ประหยัด แรงงานในการดูแลรักษาการเก็บเนาะ
ครับ
อย่างเชียงใหม่เขาเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องว่าเก็บลำไยเพราะว่าลำไยเนี่ยต้นมันสูงเก็บแรงงานมันนักนะครับอันเนี้ยผมก็เลยมาวันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับกับไอ้บุญเรืองนะเพื่อที่ว่าจะไปส่งเสริมพี่น้องเกษตรกร
ผมทำแปลงนี้มาได้อยู่สิบปีแล้วครับ
ครับ
ก็ถือว่า ทุกๆปีนี้จะออกดอกออก ผลทุกๆปีเนาะเหมือนกับท่านเกษตร ในอำเภอเปิ้นเปิ้นก็เข้ามาดูทุกปีเนาะแล้วก็เป็นเป็นแปลงที่ว่า ตั้งแต่ปลูกมานี่เขาบ่เคยราดสารฟอเรสเลย
อ๋อ
ครับเขาจะให้มันกระตุ้นทางใบอ่ะน้อยๆมันก็ออกร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคือคืออันนี้อันนี้มาบะมีในสารฟอเรสราดนะครับ
ครับ
คือมัน มันมันทุกอย่างอ่ะ
ออกโดยธรรมชาติ
มันมันมัน save มัน save ด้วยต้นทุน
อ๋อ
ทั้งนั้นครับ
แล้วลงทุนสูงกว่าครับเนี่ย
ก็ลงทุนถือว่า ก็
ช่วงแรก
ช่วงแรกจะลงทุนเรื่องกล้าพันธุ์ครับเพราะมันไล่นุ่งกับสองร้อยต้น
อ๋อ
ครับครับระยะก็คือ
สองคูณ
สองคูณสี่ครับ
สองคูณสี่ครับผม
ครับก็ก็ใกล้ใกล้สองร้อยต้นเนาะ
อ่า
คือมันจะเรื่องกล้าพันธุ์ก็ การตอบแทนนี่ก็ถือว่ามันมันตอบแทนได้ใกล้ที่สุดใกล้คือระยะสั้นคือสามปีแรกก็ตอบแทนได้ที่สุด
ครับอย่างปีนี้นะเราคิดว่าไร่หนึ่งนะเขาจะได้ผลผลิตกี่ตันนะครับ
ก่อนนี่ก็คงจะห้าตันครับห้าตันได้แน่ครับ
ห้าตัน อ่าตกประเดี๋ยวนี้กิโลเท่าไหร่นะครับบ้านเราน่ะ
ก็ประเดี๋ยวนี้ก็ถ้าตัวเฉลี่ยนี่ก็ผมดูเฉลี่ยแล้วแต่ว่านี่ก็ อยู่ที่ทุกเกตขึ้นไปนะครับอยู่ที่สาวกว่าบาทหน่อย
อ๋อสามกว่าบาทเอ้ปีนี้เขาก็ได้หลายถ้าคิดเป็นเงินอ่ะ
ครับ ครับครับโอเคครับครับครับ
หลักล้านนะครับ อ่า
ไร่นี้ก็คิดว่าน่าจะ
ใน ไร่ละประมาณ
บ่ต่ำ หนึ่งแสนบาทครับ
ไร่ละหนึ่งแสนบาทเขามีสามสิบไร่ก็สามล้านเนาะๆอยู่ในมือ
ครับครับครับ
อันนี้คิดแบบตามยังตามนะครับ
ครับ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 
อ๋อ แสดงว่าการปลูกลำไยระยะชิดนี้ได้ผลถ้าเรามีการดูแลเอาใจใส่จริงเนาะ
ครับ
มันจะ save หลายอย่างเรื่องแรงงานโดยเฉพาะเรื่องการเก็บเกี่ยวเนาะมันง่ายมันต่ำนะเก็บได้สะดวกนะครับ
ครับครับครับ เรื่องการเก็บเกี่ยวเรื่องลมฟ้าอากาศเขาก็บ่ต้องห่วงครับอย่างอย่างแปลงนี่มีอยู่ไอ้สี่พันต้นนี่บ่มีล้มลมแม้แต่ต้นเดียวครับ
อ๋อบ่ต้องใจไหมกำไหมจริงอย่างเนาะอ๋อส่วนน้ำ
มามามามีครับ